โลกที่หมุนเร็วขึ้นกำลังทำลายวิถีชีวิตของมนุษย์ไปอย่างสิ้นเชิง แต่ละวันของคนยุคนี้มีแต่ความเร่งรีบ เราเจ็บป่วยง่ายขึ้น ฟื้นตัวช้า เต็มไปด้วยความเครียด คุณภาพชีวิตของมนุษย์ยุคดิจิทัลกำลังลดต่ำลงเรื่อยๆ หลายคนพยายามแก้ปัญหาสุขภาพด้วยวิธีการที่หวังผลระยะสั้น ไม่ใช่การแก้ที่ต้นเหตุ ปัญหาสุขภาพจึงทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แท้จริงแล้วตัวเรานั่นเองที่เป็นศัตรูของสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือ ตัวเรายังเป็นหมอที่ดีที่สุดอีกด้วย เมื่อเราแข็งแรงร่างกายจะซ่อมแซมตัวเองได้ ด้วยการฟื้นฟูดูแลจนถึงระดับเซลล์ เพราะเซลล์คือต้นกำเนิดของชีวิต เป็นดั่งต้นทุนสุขภาพของร่างกาย และเซลล์ที่ถือเป็นต้นกำเนิดของเซลล์ทั้งหมดก็คือสเต็มเซลล์ เซลล์ในร่างกายเราจึงเป็นสิ่งมหัศจรรย์และฉลาดที่สุด เพราะถ้าเมื่อไหร่ร่างกายเราบกพร่อง เซลล์ของเราก็จะเข้าซ่อมแซมส่วนนั้นโดยทันที ปัจจุบันการบำบัดโรคด้วยสเต็มเซลล์ถือเป็นความล้ำหน้าของวิทยาการทางการแพทย์ นอกเหนือจากการบำบัดโรคด้วยสเต็มเซลล์แล้ว ยังมีงานวิจัยที่เป็นอีกทางเลือก เพื่อให้ได้มาซึ่งวิธีการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของเซลล์ ปัจจุบันถูกพัฒนาต่อยอดโดยสถาบันดูล่าไซเอนซ์สหรัฐอเมริกา และจดสิทธิบัตรไว้ในนามของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ExCeL ExCeL คือสุดยอดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้รับการจดสิทธิบัตรระดับโลก ด้วยนวัตกรรมสารสกัดที่ช่วยส่งเสริมการทำงานของเซลล์ในร่างกาย เพื่อขีดสุดของการฟื้นฟู เพิ่มพูน ป้องกัน และเสริมสมรรถนะสุขภาพองค์รวมให้สมบูรณ์อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยใช้สารสกัดอันทรงคุณค่าจากธรรมชาติทั้ง 3 ชนิดประกอบด้วย HDE หรือ High Density Extract สารอาหารที่ได้รับการจดสิทธิบัตรกำเนิดจากแรงบันดาลใจในการคิดค้นของนายแพทย์ชาวแคนาดา ดร.จอห์น อาร์ เดวิสัน และสถาบันดูราไซเอนซ์สหรัฐอเมริกา ได้สานต่องานวิจัยนี้ จนได้สารสกัดจากเซลล์ต้นกำเนิด Avian Early Embryonic Development โดยใช้กระบวนการการสกัดด้วยเทคโนโลยี Proto-Embryonic Stage Extraction จึงทำให้ได้สารอาหาร HDE มีโครงสร้างของ DNA และ RNA ใกล้เคียงกับเซลล์ต้นกำเนิดของมนุษย์มากที่สุด และมีอนุภาคเล็กมากจนร่างกายดูดซึมนำไปใช้ได้ทันที แซลโมเจน สารสกัดคอลลาเจนจากปลาแซลมอนแอตแลนติก ที่มีสารไซโทนิน เมื่อผ่านกระบวนการ Cryo Extraction จึงได้สารสกัดคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่ส่งเสริมและฟื้นฟูกระบวนการเมตาบอลิซึมของเซลล์ เพปทิแมกวิจัยโดยสกัด soy peptide พันธุ์พิเศษแถบอินเดีย ผ่านกระบวนการ Lyophilization ช่วยเสริมสร้าง Bioactive ทำให้ร่างกายมีประสิทธิภาพ และช่วยปรับสมดุลของเซลล์สมอง และสื่อนำประสาท neurotransmitter รวมถึงไฟโตสเตอรอลที่จะช่วยฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันเช่นกัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ExCeL เหมาะกับช่วงวัยของชีวิตตั้งแต่ วัยสดใส เด็กและวัยรุ่นที่กำลังเติบโตทั้งทางร่างกายและจิตใจ ในวัยนี้หากได้รับการส่งเสริมอย่างถูกวิธี จะเติบโตกลายเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ วัยนี้ ExCeL จะช่วยเสริมสร้างเซลล์ให้มีพัฒนาการในการเจริญเติบโตของร่างกาย เพิ่มพูนสติปัญญาการจดจำการเรียนรู้ และเสริมสร้างทุกพื้นฐานให้สมกับเป็นวัยแห่งความสดใส วัยสร้างสรรค์ ช่วงชีวิตการทำงานคือการใช้ทั้งพลังกายและสมองเพื่อสร้างสรรค์และรับความท้าทายที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน กลุ่มวัยนี้ ExCeL จะช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยชะลอความเสื่อม ต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยผลัดเซลล์ผิวใหม่ ดูอ่อนกว่าวัย ปรับสมดุลความเหนื่อยล้าที่เกิดจากความเครียด มีสมาธิในการทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกวัน วัยสุขสันต์หลังจากความสำเร็จและผ่านประสบการณ์อันทรงคุณค่า คุณค่าที่มากกว่านั้นก็คือการแบ่งปันประสบการณ์และความรู้ให้กับคนรุ่นหลัง ดังนั้นกำลังกายกำลังใจจึงเป็นสิ่งสำคัญ ในกลุ่มวัยนี้ ExCeL จะช่วยยกฟื้นฟูเซลล์เก่าที่เสื่อมสภาพ และเสริมสร้างเซลล์ใหม่ที่มีความแข็งแรงกว่าทำให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงและมีชีวิตชีวาเหมือนวัยหนุ่มสาวอีกครั้ง ลดปัญหาสุขภาพผู้สูงวัย เสริมสร้างมวลกระดูก ระบบไหลเวียนโลหิต ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด ลดอารมณ์แปรปรวนและซึมเศร้า ทำให้มีสุขภาพชีวิตที่ดี ExCeL คือทางเลือกที่ดีที่สุดในการดูแลและเสริมสร้างองค์รวมของชีวิตและสุขภาพ ค้นพบความมหัศจรรย์ของผลลัพธ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน ด้วยตัวคุณเอง